สวัสดีครับ อยู่กับผมวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบบอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆนะฮะ กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามนะครับ ท่านจะได้เจอกับผมแบบนี้ทุกวัน ในช่องวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ผลประกอบการบอลเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆของเราเมื่อคืนนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านจริง ๆ เลยนะฮะ ไปเช็คราคาก่อนกดแล้วกดไปที่ราคา 1.5 นะฮะ คิดว่าน่าจะยิงไม่เกิน 2 ลูกนะครับ เลยไม่ได้เล่นราคาที่ได้บอกไปทางหน้า YouTube นะครับ แอบไปดูราคาสูงต่ำเลทราคาน้ำฝั่งบอลสูงนะครับ แอบไหลไปถึงเกือบจะแตะ 2.0 อยู่แล้วนะครับ เป็นไปตามที่คิดเลยนะครับ สกอร์คู่นี้เลยจบลงไปที่มาดริดชนะไปได้แค่ 1 ประตูเองนะครับ เมื่อคืนนะครับใครขึ้นรถทัวร์สีขาวราคาแพงๆ น้ำก็ไม่แดง ต้องขออภัยจริง ๆ เลยนะครับ แล้วใครนะครับที่สนใจจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เรามีกลุ่ม VIP เป็นกลุ่มฟรีนะ แอดไลน์กันเข้ามาได้ที่@namdee168 มีแนวทางดีๆ แบบนี้ให้ท่านทุกวันเลยนะครับ จัดไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับบอลเดียวตัวเดียวเน้นๆของเราคืนวันพฤหัสที่ 4 มกราคมปี 2567 เราไปลุยศึกบอลถ้วย FA ครับอังกฤษนะฮะคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับอย่างเอเวอร์ตันนะฮะ คู่นี้ทำการเตะกันเวลาตี 3ตามเวลาบ้านเราเลยนะครับเดทราคาแรกเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ ให้ 2 ทีมนี้เสมอกันนะครับ head to head นะครับ10 ครั้งหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะจากคริสตัลพาเลซไปถึง 5 ครั้งนะฮะเสมอกันไป 3 แล้วก็แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป 2 เกมนะจาก 10 เกมนี้เอเวอร์ตันนะครับกินราคาข้ามกำแพงไปได้ถึง 6 เกมเลยนะ แล้วอีก 4 เกมก็เป็นการเสียราคาให้คริสตัลพาเลซไป 3 เกมแล้วก็เจ๊ากันไป 1 เกมนะครับบอลคู่นี้นะครับ สังเกตดีๆนะฮะ หน้าบอลออกสูงไปถึง 7 ครั้งนะครับ แล้วก็ต่ำ3ครั้งเองนะ เกมที่คริสตัลพาเลซนะครับไปชนะเอเวอร์ตันได้ต้องย้อนไปถึงปี 2021 เลยนะครับ แล้วก็ปี 2022 เกมวันนั้นเล่นในบ้านทั้ง 2 เกมเลยนะครับ เก็บชัยไป 3 ประตูต่อ 1 1 เกม แล้วก็ 4 ประตูต่อ 0 นะครับ เกมล่าสุดนะครับที่คู่นี้เจอกันนะ เป็นผลงานในลีกนะครับคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านโดนเอเวอร์ตันพลิกมาชนะด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 0 นะฮะ เรทราคาวันนั้นนะครับเป็นเอเวอร์ตันต่อราคาอยู่ที่ 0.25 หรือราคาปอปอใครที่อยู่ฝั่งเอเวอร์ตันก็หวานเจี๊ยบกันไป แล้วผลงานการเล่นในบ้านของคริสตัลพาเลซนะครับถ้าเจอกับเอเวอร์ตัน 5 ครั้งหลังสุดคู่นี้แบ่งกันชนะไปคนละ 2 เกมนะครับแล้วก็เสมอไป 1 เกม แล้วผลงาน 5 เกมนี้นะครับเป็นเอเวอร์ตันนะที่ข้ามกำแพงราคาในแคปไปได้ถึง3ครั้งนะครับบอลคู่นี้นะครับดูดีๆบอกอีกทีนะฮะ หน้าบอลจบสูงนะครับจบสูงไปถึง4เกมเลยนะมีใจแอบไปทางสูงเหมือนกันนะครับวันนี้ทางน้าเองมองแล้วคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะแน่ๆเลยนะเดี๋ยวนะขอไปดูราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกันสักหน่อยนะ rate ราคาแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับคริสตัลพาเลซนะครับถ้าเล่นในบ้านแล้วเจอราคาเสมอนะข้ามกำแพงไปได้3เกมนะครับแล้วก็เจ้าไป2เกมยังไม่เสียราคาเลยนะฮะส่วนทางด้านเอเวอร์ตันนะครับออกไปเยือนแล้วเจอราคาเสมอข้ามกำแพงไป2เสียไป2แล้วเจ้าไป1นะวันนี้นะครับถ้านาวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนนะครับจะเลือกหนึ่งทีมที่จะไปทำกำไรให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะฮะถ้าดูจากองค์ประกอบสถิติแน่นอนนะครับเป็นทางเอเวอร์ตันนะครับดูดีกว่านะดูแล้วนะครับเจ้าบ้านถ้าได้เปรียบก็ได้เปรียบแค่ได้เล่นในบ้านเท่านั้นนะครับคู่นี้นะมีแนวโน้มที่จะจบสกอร์สูงค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับแต่ยังไงแล้วทางนะขอเช็คราคาค่าน้ำราคาสวยๆบอลดีๆราคางามๆแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับใครสนใจที่อยากรู้ว่าน้ำจะกดอะไรในค่ำคืนนี้นะฮะ rate ราคาไหนน้ำแบบไหน add ไลน์กันเข้ามาได้ที่ @namdee168 นะครับ วันนี้นะวิษณุไม่ขี้จุแน่นอนขอชี้ไปที่เอเวอร์ตัน จัดไป
Frozen still, no light ahead. We can rise up. You take me.